เออเด้ง โอ้ เอาไปไป
ตอนนี้พ่อควานก็กำลังไปเช็คดู หางช้างอยู่นะคะ
โอ้
ก็ลาคีนีฮอกคี
นายข้างในตอนนี้ก็ไอ้เข้มลึงอะไรตอนนี้มัน ไอ้ทอนเที่ยเนี่ยต่อย
อืม อันนี้ให้ให้จีไทยเรียบๆบนเด
ฮะ
แบบจีกลางกอยมั่งนะ
ไอ้จูไอ้จู เว้ยเว้ยก็เฮ้ยนี่ไม่ไอ้ โอ้ จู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 
อืม
จูนี่นี่
เบื่อแล้วไงเบื่อแล้วไง
โอ้นี่อ๋อนี่ นี่แบบว่า ช้างกำลังจะตกมันเนี่ยแบบ แบบว่าก็จะทำ ทำกิริยาก็จะตีนู่นตีตีแล้วแล้วก็มันจะพองแล้วก็หางหางเนี่ยมันจะหลุดออกหมด
อ๋อ
หมดเลยนะ มันจะเป็นพองเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นพองมันจะแตก อย่างเงี้ยครับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นช้าง คนคนอื่นเนี่ยแบบว่าช้างอื่นเนี่ยจับหางช้างอย่างนี้ไม่ได้นะครับเวเวลาจะตกมันอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อันนี้เราก็จับได้ใช่ไหมคะพ่อควาน
ได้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 
อ่าตอนนี้หนูก็รักษาระยะห่างอยู่เนาะเออไม่ค่อยเข้าไปใกล้เท่าไหร่
เออใช่ใช่ใช่
นะคะ
นี่นี่อะดูอะดูมันแตกอย่างเงี้ยครับนี่
ค่ะ
เนี่ย หางหางนี่มันจะ เส้นออก หมดเลยอย่างเงี้ยครับนี่นี่นี่
อืมมันจะโล้นเลยเนาะ
โอ้นี่โอ้นี่แม่ไอ้โอ้
อืม
นี่
อืม
ตาม ตามหลักเนี่ยมาถึงนี้เลยนะครับนี่
ค่ะ
เนี่ยยาวเนี่ย
อ๋อปกติเนาะ
ปกติเนี่ย
ปกติหางเขาจะออกยาวเลยนะคะ
ใช่ ยาวอย่างนี้ นี่อย่างนี้เนี่ย
อืม
อันนี้เวลาจะตกมันบ่อยๆก็ก็จะฉูดที่
อ๋อ
น้ำ น้ำที่ลึงเขาอย่างเงี้ยนะแบบว่าเจอ
อืม
ลมพัดบ่อยๆด้วยก็นี้แตก
แตกเนาะ
แตกหมด แตกแล้วก็มันจะมี พองขึ้นอย่างนี้แล้วก็หางก็หลุด หลุดหมดเลย
จ้า หางสตีหางอ่ะ <laughs>
อยากอยู่ไหมจ๊ะ
อ่าค่ะ อ่าเมื่อกี้นะคะพ่อควานนะคะก็พาไปดูหางนะคะ ลักษณะหางเวลาตกมันเนาะ
เอ๊ะ
อืม
เนื้อตัว
อืม
โอ้แม่ลอกเนื้อ
อืม
อืม
วันไหนไปคอยเปิดตรงมันเนี่ย
อาพี่อาพี่ อากานั่งดิ
อืม
เดิน อาคัดไปของของให้ของปูนเองก็ล้อปูน
อืม
ลดทานลดทองลดใจได้สบาย
อืม
แน่ของแบบว่าของเซี่ยวล่ะ
อืมอืม
ไม่ชอบคนเยอะ <laughs> เวลา